สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในเช้าวันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ มาเช็คในส่วนของลักษณะสภาพอากาศเช้านี้นิดนึงนะครับว่า วันเสาร์นี้พื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างนะครับ ช่วงนี้หลายพื้นที่อุณหภูมิเริ่มที่จะร้อนขึ้นนะครับในช่วงกลางวันอุณหภูมิจะร้อนจัดนะครับ ในขณะเดียวกันบางพื้นที่ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ มีในส่วนของลมใต้ที่พัดเข้ามาในช่วงนี้นะครับพัดเข้ามาในโซนทางด้านภาคตะวันออกภาคกลางนะครับแล้วก็ไหลขึ้นมาด้านบน ก็เป็นลักษณะของ คล้ายๆบรรยากาศในช่วงหน้าร้อนนะครับกำลังจะเริ่มเข้าสู่หน้าร้อน เดี๋ยวดูช่วงเช้านี้พื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างนะครับไล่ดูตั้งแต่ตอนเช้าไปเลยนะครับ ถ้าดูข้อมูลจากตรงนี้ช่วง6 โมงเช้า ก็แถวโซนนี้นะครับมีโอกาสจะเกิดฝนได้แถวชัยภูมิบางพื้นที่นะครับ เพชรบูรณ์ หนองไผ่เพชรบูรณ์วิเชียรบุรีบำเหน็จนรงค์นะครับชัยภูมิมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยนะครับในช่วงเช้าวันนี้แล้วก็ระยองนะครับ จังหวัดระยองแล้วก็แถวคลองตะเภานะครับ ก็มีลักษณะสีของฝนที่เป็นลักษณะสีบางๆนะครับ ก็สีฟ้าอ่อนๆถือว่าเป็นฝนไม่เยอะนะครับ พอมาช่วงสายๆก็ยังมีโอกาสอยู่โซนนี้นะครับประมาณ 8 นาฬิกาตามโมเดลตอนนี้นะครับเป็นข้อมูลจากโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแถวหนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับพิจิตรนะครับแล้วก็แถววิเชียรบุรีอาจจะมีฝนได้นะครับฝนเล็กน้อยนะท่านผู้ชมไม่ใช่ฝนเยอะนะครับ พอช่วงสายๆ10 โมงก็ยังอยู่ประมาณนั้นนะครับแต่ว่า อาจจะเริ่มเห็นฝนนิดนึงนะครับในช่วงตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับ พอช่วงเที่ยงมีโอกาสจะเกิดฝนได้หลายพื้นที่ในช่วงวันเสาร์นี้นะครับไล่ไปตั้งแต่โซนตะวันออกนะครับจันทบุรีตราดสอยดาวแกลงนะครับชลบุรีพัทยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วง วันเสาร์นะครับประมาณเที่ยงเป็นต้นไปดูจากโมเดลแถวโคราชนะครับรอยต่อระหว่างโคราชกับสระบุรีนะครับปากช่องนะครับมวกเหล็ก โคราชคอนบุรีนะครับอีสานใต้แถวสุรินทร์นะครับขุขันธ์ศรีสะเกษ อุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับแล้วก็โซนนี้นะครับแถวชุมแพขอนแก่นนะครับ แถวขอนแก่นมีโอกาสเกิดฝนนะครับโซนนี้นี่คือในช่วงโมเดลช่วงเที่ยงนะครับชุมแพภูเรือเลยนะครับ ขอนแก่นนะครับชัยภูมิรอยต่อระหว่างขอนแก่นกับชัยภูมิ ในช่วงเที่ยงนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นประจวบคีรีขันธ์ด้านฝั่งตะวันตกนะครับที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับ ก็ลักษณะฝน นี่คือสีของฝนนะครับในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับเที่ยงวันเสาร์นี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูในช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวดูบ่ายสองก็จะมีลักษณะ อาจจะมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากขึ้นนะครับแถวโซนนี้นะครับโซนขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นนะครับอำเภอกุดรังบ้านไผ่มหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับ นามนนะครับ แถวนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุมแพนะครับ ชุมแพรอยต่อระหว่างหนองบัวลำพูเลยแล้วก็ ขอนแก่นนะครับโซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็ภูเรือจังหวัดเลยนะครับ นครไทยเพชรบูรณ์นะครับ สังคมน้ำโสมอุดรอาจจะเกิดฝนได้นะครับ ที่เหลือก็ประปรายนะครับนี่คือช่วงประมาณบ่ายสองของวันนี้นะครับ ที่เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายนะครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีโอกาสเกิดนะครับ แล้วก็ทางด้านหัวหินเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ มีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยนะครับ สีไม่เข้มนะครับท่านผู้ชมแต่ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีโอกาสเกิดพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดนะครับ อาจจะไม่ได้บอกว่าเกิด 100% แต่ว่ามีโอกาสนะครับถือว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสก็ถือว่าดีนะครับ ในส่วนของฝนในช่วงนี้แล้วก็ พอช่วงประมาณบ่ายสามก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนมากขึ้นนะครับ จากขอนแก่น จากช่วงแรกอยู่ระหว่างรอยต่อของหนองบัวลำพูเลยขอนแก่นก็เลื่อนขึ้นมาด้านขอนแก่นนะครับอำเภอเมือง แล้วก็ขึ้นมาด้านอุดรด้านกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์มุกดาหาร แล้วก็ขึ้นมาด้านสกลบางส่วนมากขึ้นนะครับ ขึ้นมาแถวด้านนครพนมมากขึ้นนะครับ นี่คือช่วงประมาณบ่ายสาม แล้วก็โซนอีสานใต้ก็จะอยู่แถวคอนบุรีนนดินแดงของโคราชนะครับ นางรอนนดินแดงบุรีรัมย์คอนบุรีโคราชครับปากช่องมวกเหล็กนะครับ ปากช่องโคราชมวกเหล็กสระบุรี แล้วก็แถวชลบุรีพัทยาระยองแกลงคลองตะเภาโซนนี้นะครับสอยดาวจันทบุรีตราดนะครับ ก็มีลักษณะของกลุ่มฝนที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แถว กรุงเทพฝั่งตะวันตกนะครับ แล้วก็นครปฐมราชบุรีนะเพชรบุรี หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับ บางสะพานบางสะพานน้อย แถวสุราษฎร์ธานีนะครับ บางพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ โมเดลวันเสาร์ช่วงตอนนี้ประมาณ บ่ายสามนี่นะครับ ช่วงบ่ายสามช่วงเย็นนะครับ ช่วง4 โมงเย็น ช่วง 16 นาฬิกานะครับ แถวภาคตะวันออกก็มีโอกาสที่จะเกิดมากขึ้นนะครับ แถวตราดจันทบุรีสอยดาวคลองตะเภาแกลงระยองชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับ กรุงเทพพระนครศรีอยุธยานะครับ ปากช่องมวกเหล็กสระบุรีรอยต่อระหว่าง 3 จังหวัดนะครับ นครนายกปราจีนบุรีสระบุรี แล้วก็ปากช่องโซนนี้นะครับ แล้วก็คอนบุรี นางรองบุรีรัมย์โนนดินแดงบุรีรัมย์นะครับ พยัคฆภูมิพิสัยสารคาม แล้วก็ร้อยเอ็ดกุชินารายกาฬสินธุ์นะครับ ขอนแก่นชุมแพ เลยภูเรือนครไทยพิษณุโลกนะครับ น้ำโสม นายูง สังคมหนองคายนะครับ โซนนี้สกลนครนาว่านครพนมนะครับ มีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงตรงนี้ประมาณช่วงหัวค่ำนะครับ ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ก็ลักษณะสีฝนอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นฝนเป็นกลุ่มฝนที่ตกลงมาได้นะครับถ้าดูจากตรงนี้เดี๋ยวไปดูช่วงประมาณ5โมงนะครับ5โมงเย็นก็เริ่มที่จะลดลงนะครับแต่ยังจุดๆนะครับด้านนี้เลื่อนมาแถวกุชินารายกาฬสินธุ์นะครับ แถวมุกดาหาร แถว นครพนมนะครับสกลนครบางส่วนนาว่าแล้วก็ แถวขอนแก่นที่ติดกับกาฬสินธุ์นะครับ ที่เหลือก็ประปรายแถวชุมแพชัยภูมิเพชรบูรณ์โซนนี้นะครับ แล้วก็น้ำโสมสร้างคอมนะครับพรเจริญนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับแต่อาจจะไม่เยอะนะครับแล้วก็นางรองบุรีรัมย์คอนบุรีโนนดินแดงตรงนี้นะครับก็มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ยังเป็นจุดเดิมสอยดาวคลองตะเภานะครับตราดจันทบุรีพัทยาชลบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีนะครับ ราชบุรีสวนผึ้งเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับยังเป็น ในส่วนของจุดเดิมอยู่นะครับในช่วงหัวค่ำ ของวันเสาร์ที่3นะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่ตกปลอยลงมาในบางจุดนะครับในช่วงนี้ลักษณะฝนไม่ได้หนักไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่นะครับพอดู6โมงก็ยังอยู่ทางด้านจุดเดิมนะครับ ก็คือแถวนางรองแถวคอนบุรีโนนดินแดงนี่นะครับคลองตะเภาสอยดาวพระนครศรีอยุธยาปากช่องสะ โบสถ์ลพบุรีบำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับกุชินารายกาฬสินธุ์แล้วก็ บ้าน ธาตุพนมโซนนี้นะครับโซนรอยต่อระหว่างมุกดาหารกับ นครพนมนะครับพระนครศรีอยุธยาราชบุรีเพชรบุรีนี่ครับนี่คือในช่วง6โมงเย็นนะครับถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้ แล้วก็ถ้าดูประมาณ2ทุ่มก็เริ่มที่จะจางหายไปนะครับแต่ก็มีบางจุดนะครับแถวนี้ แถวตะวันออกสระแก้วสอยดาวนะครับปากช่องสระโบสถ์คอนบุรีบุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ชัยภูมิบำเหน็จนรงค์วิเชียรบุรี แล้วก็สวนผึ้งราชบุรีโซนนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะตกลงมานะครับในส่วนของฝนในช่วงวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่อาจจะได้ลุ้นฝนในบางจุดนะครับพอดึกๆก็หายไปแล้วนะครับก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ถ้าดูแนวโน้มของปริมาณฝนสะสมนะครับในช่วง วัน2วันนี้นะครับ ดูในช่วงวัน2วันนี้ปริมาณฝนสะสมก็เล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะ ก็อยู่โซนทางด้านตะวันออกเป็นหลักนะครับตะวันออกจันทบุรีระยองตราด แล้วก็ประปรายแถวปากช่องคอนบุรีโนนดินแดงขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับ ลพบุรีโซนนี้นะครับที่เหลือก็เล็กน้อยนะครับไม่ได้มี เยอะนะครับในฝนในช่วงนี้นะครับ ยิ่งถ้าดูในช่วง5วันถัดไปนี้ครับตรงนี้จะมีลักษณะกลุ่มฝนเยอะเลยแถวจันทบุรีตราดแกลงระยองนะครับ แถวนี้นะครับสอยดาวแล้วก็ ปากช่องนะครับ ขุขันธ์นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนได้นะครับ ถ้าดู 10 วันถัดไปนะครับ ดูฝน 10 วันข้างหน้านะครับ ก็ภาคตะวันออกก็เห็นนะครับว่ามีแนวโน้มที่จะมีฝนขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ตราดจันทบุรีนะครับ ระยอง แกลงชลบุรี ฉะเชิงเทราแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับโซนนี้แล้วก็แถวภาคใต้คุระบุรีตะกั่วป่ากระบี่พังงาตรังนะครับพัทลุงนครศรีธรรมราชนะครับ นี่คือในระยะ 10 วันนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ในส่วนโซนอีสานก็ยังน้อยอยู่นะครับ เน้นเป็นอีสานตอนล่างนะครับ ในรอบนี้ที่มีโอกาสที่จะมีฝนมากกว่าในโซนอีสานตอนบนนะครับ ซึ่งก็ต้องลุ้นในช่วงหลังกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ น่าจะมีในส่วนของฝนเข้ามาเยอะกว่านี้ ในส่วนของทุกภาคนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจาก ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ